สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ คุ้ยข่าวออนไลน์ครับ เข้าเต็มๆทะเบียนรถเก๋งสวิฟท์ ไปแล้วนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาล โดยรายละเอียดครับมีผลรางวัลดังนี้ รางวัลที่หนึ่งครับ รางวัลละ หก ล้านบาท ได้แก่หมายเลข หกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่ง นะครับ หกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่ง ครับ แล้วก็รางวัลเลขหน้า สาม ตัวครับ ศูนย์ห้าสี่ และ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ รางวัลละ สี่พัน บาทครับ รางวัลเลขท้าย สาม ตัวครับ สี่สี่เจ็ด และ หกหกแปด นะครับ รางวัลละ สี่พัน บาทเช่นกันนะครับ รางวัลเลขท้าย สอง ตัวครับ ได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ด นะครับ รางวัลละ สองพัน บาทครับ หลังสิ้นสุดการประกาศผลรางวัลนะครับ ปรากฏว่าทะเบียนรถเก๋งซูซูกิสวิฟท์สีน้ำตาลนะครับ หมายเลขทะเบียน เก้าสามหนึ่งหก กรุงเทพมหานครครับ ที่เกิดเหตุชนกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีแดงที่เป็นข่าวดังนะครับ ทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ